สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่กันแล้วนะคะพี่ๆ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปัน องค์ละสองร้อยบาท หรือปิดเป็นคู่ คู่ละสามร้อยบาท มีบริการเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบบาท พร้อมโอนส่งฟรี พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถาม ได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นสร้อยข้อมือเขาแกะนะคะ พี่ๆจ๋า รายการที่หนึ่งเป็นสร้อยข้อมือเขาแกะนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะ รายการที่สอง รายการที่สองนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะจ๊ะ น้องให้ดูด้านหลังนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สามจ้า รายการที่สามเป็นพระศรีวลีเนื้อผงนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลยจ้า ด้านหลังนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สี่นะจ๊ะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ห้าจ้า รายการที่ห้านะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะจ๊ะ วัดสัตหีบจ้ะ มาพร้อมเรียมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลย วันนี้นะจ๊ะ พี่ๆจ๋า น้องมีพระเครื่อง ราคาแบ่งปัน วันนี้น้องเปิดอยู่ที่องค์ละสองร้อยบาทนะจ๊ะ หรือพี่ๆท่านใดที่สนใจจะปิดเป็นคู่ก็คู่ละสามร้อยบาทจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบบาท หรือพี่ๆท่านใดที่พร้อมโอนนะจ๊ะ วันนี้ส่งฟรีทุกองค์กันเลยนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่หกจ้า รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบนะจ๊ะ น้องขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการที่หกนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่เจ็ดจ้า รายการที่เจ็ดนะจ๊ะเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจ๊ะ นี่จ้ะ เป็นรายการที่เจ็ดนะจ๊ะเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะวัดหนองโพนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะจ๊ะรายการถัดไปเป็นรายการที่ แปดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่แปดนะ เป็น เหรียญโภคทรัพย์นางกวักหลังชูชกนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ข้างหลังก็จะเป็นรูปชูชกนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่เก้าจ้า รายการที่เก้านะจ๊ะเป็นหลวงพ่อโสธร หลังท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลย นี่จ้ะด้านหลังก็จะเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบจ้า รายการที่สิบนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะจ้าวัดประดู่ฉิมพีเป็นเนื้อทองแดงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อทองแดง รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สิบเอ็ดเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบสองจ้า รายการที่สิบสองนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะปี สองสี่แปดสองนะจ๊ะพี่ๆน้องซูมให้ดูนะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบสามนะจ๊ะ รายการที่สิบสามนะจ๊ะเป็นเหรียญเจ้าพ่อพญาแหล่นะคะ รายการที่สิบสามนะจ๊ะเป็นเหรียญเจ้าพ่อพญาแหล่นะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบสี่จ้ะ รายการที่สิบสี่นะจ๊ะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเลย ลองซูมให้ดูนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้าเป็นรายการที่สิบห้านะจ๊ะ รายการที่สิบห้าเป็นภาพถ่ายหลวงปู่มุ้ยนะจ๊ะปีสองพันสิบห้าจ้ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบหกจ้ารายการที่สิบหกนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อทองแดงนะจ๊ะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะสามารถติดต่อสอบถามน้องกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ขออนุญาตเป็นรายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะจ๊ะรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะจ๊ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบแปดจ้ะ รายการที่สิบแปดเป็น พระกำแพงซุ้มกอนะจ๊ะเป็นพิมพ์กลางนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเก้าจ้ะ รายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญ ท่านขุนพันเนื้อทองแดงนะจ๊ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลย ด้านหลังนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบจ้า รายการที่ยี่สิบนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบนะจ๊ะเป็นสมเด็จปรกโพนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเลย ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้า รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ พี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะ ขออนุญาตซูมให้ดูนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะจ๊ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะ พี่ๆจ๋า วันนี้นะคะ น้องมีพระบ้านราคาแบ่งปัน ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะจ๊ะ หรือพี่ๆท่านใดนะจ๊ะ ที่สนใจจะปิดเป็นคู่ น้องขายเพียงคู่ละสามร้อยบาทนะจ๊ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางห้าสิบบาท หรือพี่ๆท่านใดนะจ๊ะ ที่สนใจพร้อมโอนส่งฟรีนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองจ้า รายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ เป็นเครื่องรางเต่ามะเฟืองนะจ๊ะ หลวงปู่สุขนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เป็นเครื่องรางนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เป็นพระซุ้มกอนะจ๊ะ ด้านหลังนะจ๊ะ พี่ๆ พี่ๆท่านใดนะจ๊ะ ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดเข้ามาไม่ทันไม่ทราบที่อยู่การติดต่อนะจ๊ะ พี่ๆสามารถเลื่อนกลับไปดูต้นคลิปน้องได้เลยนะคะ น้องได้ให้ที่อยู่การติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อกลนะจ๊ะ วัดบางแสะนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้าจ้า รายการที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ เป็นพระหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า ด้านหลังนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบหกนะจ๊ะ เป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า รายการที่ยี่สิบหกเป็นพระกิ่งคองตะเคียนนะจ๊ะ หลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ อ่า รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่หงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่หงนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดจ้า รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะจ๊ะ เป็นเนื้อทองแดงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าจ้า รายการที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ เป็นพระผงสุพรรณนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่จ้า ขออนุญาตให้ดูด้านหลังนะคะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะจ๊ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ เป็นเนื้อผงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะ น้องได้ทิ้งที่อยู่การติดต่อ ไว้ที่ต้นคลิปแล้วนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ เป็น เหรียญหล่อพิมพ์เสมานะจ๊ะพี่ๆจ๋า หลวงพ่อไปวัดกำแพง มาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะน้องมาในราคาแบ่งปันองค์ละสองร้อยบาททุกองค์กันเลยนะจ๊ะ หรือพี่ๆท่านใดที่ อยากจะปิดเป็นคู่ก็คู่ละสามร้อยบาทกันเลย รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สามสิบสองจ้า รายการที่สามสิบสองนะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อกวย สมเด็จแหวกม่านนะจ๊ะ มาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลย ด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ สามสิบสามนะจ๊ะ รายการที่สามสิบสามนะคะพี่ๆจ๋า เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะจ๊ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สามสิบสี่จ้า รายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะเป็น พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะจ๊ะ ขออนุญาตให้ดูฐานนะจ๊ะพี่ๆจ๋าที่ฐานก็จะมีรอยตัดเลยนะคะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สามสิบห้านะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สามสิบห้าเป็นแหวนหัวทับทิมสีเหลืองนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะลองใส่ให้ดู เป็นรายการที่สามสิบห้านะจ๊ะเป็น แหวนหัวทับทิมสีเหลืองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สามสิบหกนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตะนะจ๊ะวัดประดู่ชิมพีนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลย พี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะ หรือพี่ๆท่านใดที่เข้ามาไม่ทันพี่ๆสามารถกดย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปได้เลยนะจ๊ะน้องได้ให้ที่อยู่การติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วจ้า รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดรายการที่สามสิบเจ็ดเป็น พระกิ่งไพลีพินาศนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ ขออภัยนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะจ๊ะ ให้ดูฐานนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สามสิบแปดจ้า รายการที่สามสิบแปดเป็นพระยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นพระยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สามสิบเก้าจ้ะ รายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการถัดไปจ้าเป็นรายการที่สี่สิบจ้ะ รายการที่สี่สิบนะจ๊ะเป็นพระร่วงหลังรางปืนพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นเนื้อตะกั่วนะจ๊ะ ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดจ้า รายการที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สี่สิบสองจ้ะ รายการที่สี่สิบสองนะจ๊ะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะ รายการถัดไปจ้าเป็นรายการที่สี่สิบสามนะจ๊ะ รายการที่สี่สิบสามเป็นพระคำข้าวกับลูกอมนะจ๊ะหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ามาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลย น้องขออนุญาตไปรายการถัดไปกันเลยนะจ๊ะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สี่สิบสี่นะเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะจ๊ะมาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลย ขออนุญาตให้ดูด้านหลังนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่ ขออภัยค่ะเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ สี่สิบห้านะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สี่สิบห้านะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนื้อดินนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลย ขออนุญาตให้ดูด้านหลังนะจ๊ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการถัดไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สี่สิบหกนะเป็น สมเด็จวัดระฆังเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานกันเลยพี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะน้องได้ทิ้งที่อยู่การติดต่อไว้ให้ที่ต้นคลิปแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องราคาแบ่งปันราคาน่ารักน่ารักกันเลยนะจ๊ะ วันนี้น้องมาปล่อยในราคาองค์ละสองร้อยบาททุกองค์เลยจ้า หรือพี่ๆท่านใดที่ ปิดเป็นคู่นะจ๊ะ คู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะห้าสิบบาท หรือพี่ๆท่านใดที่พร้อมโอนนะ น้องส่งฟรีให้เลยจ้า ขออนุญาตไปรายการถัดไปนะจ๊ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานพร้อมสวมใส่กันเลยนะ ขออนุญาตให้ดูหน้าหลังนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่จ้า รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สี่สิบแปดแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สี่สิบแปดนะ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สี่สิบแปดนะ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ขออนุญาตให้ดูด้านหลังกันเลยนะ นี่จ้า รายการถัดไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เป็นรายการที่สี่สิบเก้าแล้วนะ รายการที่สี่สิบเก้านะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สี่สิบเก้านะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่สี่สิบเก้านะจ๊ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า น้องฝากพี่ๆทุกคนนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะ รายการถัดไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ห้าสิบกันแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่ห้าสิบนะจ๊ะ เป็น พระยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า รายการที่ห้าสิบนะ เป็นพระยอดขุนพลพิมพ์ใหญ่นะจ๊ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามน้องเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะ หรือพี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่เข้ามาไม่ทัน พี่ๆสามารถย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปน้องกันได้เลยนะจ๊ะ น้องได้ให้ที่อยู่การติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วจ้า รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ห้าสิบแล้วนะจ๊ะ เป็นรายการที่ห้าสิบแล้วนะจ๊ะ น้องขออนุญาตนะจ๊ะ ปิดรายการที่ห้าสิบเนาะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟัง น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ